ในปัจจุบันนี้เรามักจะได้ยินว่าชาวต่างชาติพูดถึงประเทศไทยของเรานะครับว่าประเทศไทยนั้นยังล้าสมัยอยู่ ประเทศไทยนั้นยังด้อยพัฒนา ซึ่งบางคนนะครับที่เป็นชาวต่างชาติ เขาก็บอกว่าประเทศไทยยังขี่ช้างไปโรงเรียน ซึ่งความเชื่อเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับประเทศของเรานั้นจะพัฒนาไปไกลมากแล้วก็ตาม แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าชาวต่างชาติหลายคนก็ยังเชื่อแบบนั้นอยู่ และชาวต่างชาติคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับในกลุ่มที่เคยมองว่าประเทศไทยเป็นเช่นนั้นด้อยพัฒนานะครับ และก็ยังไม่สามารถที่จะพัฒนามาได้ถึงขนาดนี้ จนตัวเขาเนี่ยได้มาเห็นเองกับตา ซึ่งมันก็ทำให้ความเชื่อแบบผิดๆของเขานะครับที่เคยมีเกี่ยวกับประเทศไทยนั้นมันเปลี่ยนไป ซึ่งเขาเนี่ยนะครับจะมาพบอะไรในประเทศไทย เดี๋ยวเรามารับชมและก็ไปฟังกันพร้อมกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ซึ่งชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยเขาก็ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยกับแฟนของเขา ซึ่งก็เป็นชาวอเมริกาด้วยกัน ทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็ได้ตัดสินใจออกเดินทางเที่ยวรอบโลก เพราะว่าพวกเขานั้นมีความฝันว่าอยากจะไปเที่ยวทุกที่ในโลกใบนี้ โดยสิ่งแรกที่พวกเขาทำนะครับก็คือการลาออกจากงานประจำแล้วก็ตัดสินใจนะครับหอบเงินหอบข้าวของออกมาเดินทางตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ โดยที่ชาวอเมริกันทั้งสองคนนี้เขาก็ได้ทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอของพวกเขานะครับที่ได้ไปท่องเที่ยวในประเทศต่างๆเนี่ยลงในช่อง YouTube ซึ่งการท่องเที่ยวครั้งนี้ของทั้งสองคนเขาก็ได้พูดถึงการเดินทางไปยังประเทศมาเลเซีย เทียบกับประเทศไทยและกัมพูชา โดยเปรียบเทียบจาก 3 ประเทศที่ตัวเขาเนี่ยนะครับได้ไปมาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งพวกเขานั้นนะครับก็ได้ใช้เวลาเป็นเวลา 6 เดือนในประเทศไทย และก็เวลา 2 เดือนในกัมพูชา และมาเลเซียเนี่ยครึ่งเดือน ซึ่งในคลิปของชาวต่างชาติรายนี้ เขาก็ได้พาเราเดินชมสวนในกรุงกัวลาลัมเปอร์ของประเทศมาเลเซียนะครับ โดยชาวต่างชาติคนนี้เขาได้บอกว่าในบรรดาทั้ง 3 ประเทศ เขาเชื่อว่าในแต่ละคนเนี่ยนะครับก็จะมีความชอบที่แตกต่างกันออกไปนะครับตามส่วนบุคคลของเขา ซึ่งบางคนก็อาจจะชอบกัมพูชา บางคนก็อาจจะชอบมาเลเซีย ส่วนตัวของชาวต่างชาติรายนี้ เขาบอกว่าตัวของเขานั้นชอบประเทศไทยเป็นอย่างมาก และก็รักประเทศไทยมากที่สุด เพราะว่าประเทศไทยมีกิจกรรมให้ทำมากที่สุด ตัวเขาเนี่ยนะครับมีความสุขและก็สนุกมากสำหรับตอนที่เขามาถึงเอเชียในครั้งแรก ซึ่งในตอนนั้นตัวของเขาก็มีความรู้สึกกังวลและประหม่าเป็นอย่างมาก เพราะว่าเคยดูในข้อมูลจากทั้งข่าวแล้วก็บทความต่างๆ เกี่ยวกับประเทศในเอเชียว่าเป็นสถานที่ที่ยังไม่พัฒนา แต่ว่าในที่นี้จะยกเว้นเกาหลีใต้และก็ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็เป็นประเทศที่พัฒนามากแล้วในปัจจุบันนี้ นอกนั้นก็ล้วนเป็นสถานที่ที่ยากจนมาก และก็ ยังไม่พัฒนาเลย มันจึงทำให้ชาวต่างชาติรายนี้เขารู้สึกว่าเอเชียเป็นสถานที่ที่อันตรายมากๆ และยิ่งเขานะครับมากับแฟนสาวด้วย เขายิ่งรู้สึกกังวลนะครับ แต่เมื่อเขาเนี่ยมาถึงจริงๆ เขากลับรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรต้องกังวลเลย เพราะสิ่งที่เขาพบในประเทศไทย และจากที่เขาไปเยี่ยมชมมาเนี่ยนะครับ ทุกอย่างมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาเคยรู้มาก่อน ประเทศไทยนั้นน่าทึ่ง และก็เป็นประเทศที่สวยงามมากๆ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร โดยที่ตัวของเขาเนี่ยนะครับออกจากสนามบิน สิ่งแรกเนี่ยที่เขาสังเกตเห็นก็คือ มันเป็นประเทศที่พัฒนาขั้นสุดเลยสำหรับประเทศไทย สองข้างทางเนี่ยก็มีตึกสูงเต็มไปหมดเลย มีทางหลวงขนาดใหญ่สูง 2-3 ชั้น มีรถยนต์ขับเต็มท้องถนน และมีรถไฟที่สามารถนั่งไปได้ทุกที่ ประเทศไทยนั้นเติบโตอย่างรวดเร็วมากในเวลา 30 ปีที่ผ่านมา ทุกอย่างนั้นดูใหม่ไปหมด ไม่ว่าจะเป็นถนนทางหลวง สนามบิน โรงพยาบาล อาคารต่างๆ หรือแม้กระทั่งสถานที่ท่องเที่ยว ทุกอย่างเนี่ยล้วนเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ซึ่งมันก็ต่างจากประเทศในยุโรปหรืออเมริกาที่ตัวเขานั้นนะครับเคยอยู่มา เพราะว่าประเทศเหล่านั้นมันพัฒนามาก่อนแล้ว ยกตัวอย่างสถานีรถไฟใต้ดิน หรืออาคารบ้านเรือนต่างๆ พวกเขาเนี่ยก็มีการพัฒนามาแล้วมากกว่า 100 ปีทำให้ในปัจจุบันสภาพเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่ามาก เมื่อเราเอามาเปรียบเทียบกับกรุงเทพมหานคร ในยุโรปเนี่ยนะครับมีสนามบินและก็ทางหลวงที่เก่าแก่มาก ทุกอย่างเนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างที่ผุพัง แต่ที่ประเทศไทยนั้นทุกอย่างมันใหม่มาก ผู้คนเนี่ยก็เป็นมิตร แต่ทุกคนที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ หรือได้เล็กน้อย แต่ว่าการใช้ Google Translate ก็สามารถทำให้ชาวต่างชาติมีชีวิตอยู่ในประเทศไทยได้ โดยที่ไม่มีปัญหาเลย และถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่พวกเขานะครับก็เป็นมิตรและก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือตลอดเวลา อีกทั้งการเดินทางในกรุงเทพก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ เพราะว่ามีการขนส่งที่หลากหลายรูปแบบให้เลือกใช้ มีทั้งรถตุ๊กๆ รถแท็กซี่ รถประจำทาง รถเมล์และรถไฟฟ้า นอกจากนี้ก็ยังมี Grab หรือว่า Uber ด้วย ซึ่งราคาค่าบริการต่อเที่ยวมันก็ถูกมากๆ สำหรับเขาแล้วในประเทศไทยการนั่งรถตุ๊กๆ มันเป็นอะไรที่สนุกและบ้ามากๆ เมื่ออยู่ในประเทศไทย ตัวของเขานะครับสามารถที่จะเดินไปไหนมาไหนได้ โดยที่ไม่ต้องกังวล เพราะที่นี่เนี่ยมันปลอดภัย มีหลายครั้งที่เขานะครับกับแฟนของเขาเนี่ยเคยไปดูหนัง แล้วก็ออกมาในเวลาดึกดื่น ซึ่งเขาเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเดินทางกลับหอพักท่ามกลางความมืดได้แบบปลอดภัยและก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย ซึ่งมันปลอดภัยมากถึงขนาดที่ว่าแฟนของเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อายและก็ ไม่ค่อยกล้าที่จะไปไหนมาไหนคนเดียว แต่เมื่อแฟนของเขานะครับอยู่ในประเทศไทย เธอสามารถที่จะออกไปข้างนอกคนเดียวได้ ไม่ว่าจะเป็นการไปซื้อของหรือไปเดินตลาด ไปเที่ยวแล้วก็ทำหลาย ๆ อย่างได้ด้วยตัวของเขาเอง โดยที่ชาวต่างชาติคนนี้เขาไม่ต้องกังวลแล้วก็เป็นห่วงอะไรแฟนเขาเลย มันดีมาก ๆ สำหรับเรื่องราคาเนี่ยเมื่อเทียบกับยุโรปแล้ว เขาบอกว่าประเทศไทยนั้นถูกมาก ๆ ทุกอย่างนั้นราคาถูกไปหมด อาหาร 1 อย่างราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 ดอลลาร์ หรือบางครั้งก็สามารถซื้อได้ต่ำกว่า 1 ดอลลาร์เลย หรือถ้าหากจะซื้อสินค้าที่ห้างสรรพสินค้าเอาไว้มาทำกินเอง ราคานั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 ดอลลาร์เท่านั้น สามารถที่จะกินได้หลายวันเลย ซึ่งก็ถือว่าราคาถูกมากๆ และอพาร์ตเมนต์นะครับหรือว่าบ้านที่เขาเช่าอยู่เนี่ยคุณภาพก็ดีและหรูหรา มีเฟอร์นิเจอร์ครบครัน ราคาค่าเช่า 1 เดือนจะอยู่ที่ประมาณ 600 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมันก็ถูกมากสำหรับตัวของเขา แต่ถ้าเกิดเราลองเปรียบเทียบนะครับเป็นคนไทยอย่างเราเนี่ยราคา 600 ดอลลาร์สหรัฐจะอยู่ที่ประมาณเดือนละ 21,000 บาทสำหรับค่าเช่าห้องรายเดือน ในราคานี้นะครับสำหรับคนไทยเราถือว่าแพงมากๆ แต่สำหรับชาวต่างชาติแล้ว มันเป็นราคาที่ไม่แพงเลย เพราะเมื่อเขาเทียบนะครับกับเมืองไมอามี่ในสหรัฐอเมริกาที่เขาเนี่ยจากมา ในตอนนั้นเขาใช้จ่ายเนี่ยนะครับค่าห้องเดือนหนึ่งตกอยู่ที่ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณเดือนละ 100,000 บาท เพราะงั้นที่พักในประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าถูกแล้วก็คุ้มค่ามากๆ ในราคา 600 ดอลลาร์ เขาได้เฟอร์นิเจอร์นะครับพร้อมกับแอร์ มีห้องครัวแล้วก็มีทุกอย่างที่อำนวยความสะดวกทั้งหมด มันดีมากๆ ตัวเขาได้บอกเอาไว้ และบางสิ่งที่เขาเนี่ยนะครับไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับประเทศไทยก็คือ เขาบอกว่าคนไทยนั้นขับรถคนละฝั่งกับสหรัฐอเมริกา เพราะว่าคนไทยเนี่ยขับรถเหมือนกับคนอังกฤษ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเขาเนี่ยจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เมื่อจะเดินทางข้ามถนน และอีกอย่างเนี่ยคนไทยก็ขับรถวุ่นวายมาก บนถนนเนี่ยมันวุ่นวายตลอดเวลา มีรถจักรยานยนต์มากมาย คนไทยเนี่ยขับรถไปได้ทุกที่ ไม่เว้นแต่ทางเท้า รถจักรยานยนต์ในประเทศไทยเนี่ยก็เทียบได้เท่ากับรถจักรยานเลย เพราะว่าพวกเขานั้นทำทุกอย่างเพื่อที่จะประหยัดเวลาเพียงไม่กี่เสี้ยววินาทีทำให้คนที่เดินทางเท้าเนี่ยต้องระมัดระวังตัวเอง แต่สิ่งนี้นะครับมันก็สร้างความบันเทิงให้กับเขาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเนี่ยนั่งบนรถตุกๆ แล้วก็ขับไปรอบเมือง มันทำให้ตัวของเขานั้นนะครับเห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง จากนั้นชาวต่างชาติคนนี้ก็ได้พูดถึงอัตราการแลกเปลี่ยนในประเทศไทยว่า 1 ดอลลาร์นั้นจะอยู่ที่ประมาณ 35 บาท ซึ่งเขาเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจในอัตราการแลกเปลี่ยนใหม่ เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคเมื่ออยู่ในประเทศไทย และชาวต่างชาติรายนี้ยังรู้สึกทึ่งเป็นอย่างมากนะครับ เมื่อรู้ว่าที่ประเทศไทยนั้นรับบัตรทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต บัตรเดบิต ที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับมีการใช้บัตรและก็ยอมรับมากกว่าที่อเมริกาอีก นอกจากนี้ยังมีแบบสแกนด้วย ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องพกเงินสดเลย เว้นแต่ว่าจะต้องซื้อของตามร้านค้าข้างนอกเท่านั้น แต่ร้านอาหารนะครับร้านค้าหรือทุกประเภทนะครับที่เป็นคนขายของเนี่ยเขาจะรับบัตรเครดิตและก็บัตรเดบิตทั้งหมด และที่สำคัญนะครับในการให้ทิปที่ประเทศไทย คนไทยเนี่ยจะไม่ค่อยให้ทิปกัน ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่เพียงแต่พวกเขาจะไม่ให้ทิปกันเท่านั้น แต่ถ้าคุณเนี่ยให้ทิป คนไทยจะมองว่าคุณแปลก ชาวต่างชาติคนนี้ก็ยังพูดต่ออีกนะครับว่ามีอยู่หลายครั้งที่ตัวเขานั้นพยายามให้ทิปกับคนไทย แต่แล้วนะครับแม่ค้าเนี่ยก็เอาเงินคืนให้ และก็บอกว่าไม่รับทิป คนไทยเนี่ยไม่สนใจ และอีกสิ่งหนึ่งที่เขานะครับรู้สึกสนใจในประเทศไทยเป็นอย่างมากสำหรับสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยก็คือ ไม่ว่าเขาเนี่ยนะครับจะไปในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟ ซึ่งก็มี BTS นะครับหรือรถบัสเขาก็มักจะเห็นผู้หญิงเนี่ยเต็มไปหมดเลย ผู้หญิงไทยนะครับ ผู้ชายไทยเนี่ยน้อยมากๆ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวทั้งนั้นสำหรับใครที่เป็นหนุ่มโสดนะครับที่เป็นชาวต่างชาติ เขาเนี่ยก็แนะนำว่าให้มาประเทศไทยแล้วก็กรุงเทพมหานคร เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้แฟนนั้นมันค่อนข้างสูงมากๆ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ดีมากๆในประเทศไทยเนี่ยก็คือการนวดแผนไทย เขาบอกว่าการนวดแผนไทยสามารถที่จะนวดได้ทั้งตัวในราคา 5 ดอลลาร์หรือประมาณ 200 บาทเท่านั้น ร้านนวดแผนไทยเนี่ยเห็นได้ทุกที่ในเมือง ซึ่งก็มีราคาถูกมากและควรค่าแก่การใช้บริการ นอกจากนี้ชาวต่างชาติคนนี้นะครับก็ยังพูดต่ออีกว่าสำหรับในประเทศไทยแล้วอากาศที่นี่มันร้อนมากสำหรับการไปมาทั้ง 3 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตัวของเขาเนี่ยยกให้ประเทศไทยเป็นที่หนึ่งเพราะว่าผู้คนที่ประเทศไทยให้การต้อนรับดีมาก และก็มีกิจกรรมให้ทำมากมาย มีวัดอยู่ทุก 3 หรือ 4 ช่วงตึก บางวัดเนี่ยก็สวยงามจนไม่เชื่อว่าจะมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ เขาแนะนำให้คนที่ไม่เคยมาเที่ยวเมืองไทย ต้องลองมาเที่ยวเมืองไทยสักครั้ง เพราะว่าประเทศไทยนั้นเป็นสถานที่ที่น่าทึ่ง และคนไทยน่ารักทุกคน คนไทยเนี่ยเรียกตัวเองว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม และทุกคนในประเทศไทยก็เป็นกันเองมาก ซึ่งนี่นะครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยมาประเทศไทย และมันก็ทำให้เขานะครับรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่บ้าน แม้ว่าตัวของเขานั้นจะเพิ่งเคยมาประเทศไทยครั้งแรกก็ตาม โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของชาวต่างชาติที่โดนสื่อเนี่ยล้างสมองนะครับให้เข้าใจว่าประเทศไทยนั้นยากจนประเทศไทยล้าสมัยที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งในวิดีโอหน้านั้นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับอย่าลืมติดตามเอาไว้เพื่อที่คุณผู้ชมนั้นจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง COINER กันนะครับเอาละครับเรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ